อยากบอกเธอว่ารักเธอสักครั้งจะทันไหม อยากบอกว่าวันนี้ตัวฉันเองนั้นเสียใจหยุดฟังหน่อยได้ไหม คนดีอย่าเพิ่งเดินหนีไป ให้ตัวฉันนั้นได้ลองอธิบาย แต่ฉันจะไม่ขอให้เธออภัยยกโทษให้ฉัน แต่อยากจะขอเพียงให้เธอนั้นรับฟังความในใจ ที่มีให้เธอ คนที่ฉันไม่เคยสนใจ แค่เท่านี้ก็พอ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็ก็จะมาถามเพื่อนๆว่าฝึกร้องท่อนฮุกกันหรือยัง เพื่ออ่าพี่ๆ ทอม Society นะคะ ได้ปล่อยซิงเกิลนะคะท่อนฮุกมาแล้ว ก้าวเพิ่งไปแกะมาเลยมาฝึกร้องนะคะ ยังไงก็เพื่อนๆอย่าลืมไปฝึกร้องกันเนาะ เดี๋ยว ตามไม่ทันละแย่เลยเนาะ อืม ยังไงก็ที teaser ตัวเต็มกำลังจะมา ก็เห็นพี่ๆทำงานกันอย่างหนักทีเดียว ยังไงก็ อืม เป็นกำลังใจให้ อ่า พี่ๆด้วยนะคะ เหล่าบรรดา เอฟ ซี ทั้งหลายนะคะ พี่ๆเขาทำงานกันอย่างหนักจริงๆ เพื่อผลงานที่มีคุณภาพนะคะ ออกมาให้ อ่า เหล่าบรรดา เอฟ ซี แล้วก็ผู้ชมนะคะ ได้ชมงานที่มีประสิทธิภาพนะคะ ยังไงก็ สู้ๆนะคะพี่ๆ อืม วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย อย่าลืมไปฝึกร้องเพลงกันนะ ท่อนฮุก